เบล
โค้งสุด
ชุดเดียวโคโลล้นเฮาอ่ะงวดเนี่ย
โอ้ <laughs> มื้อนี้จะมาฟันโคโลเม็ดเดียวเลยติค่ะ
ครับข้างบนโคโลเม็ดเดียวครับผม
เดี๋ยวจะพาไปฟังคุณพ่ออาจารย์เกษตรวิสัยว่าเพิ่นจะฟันตัวใดเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้ฟันมาแล้วเม็ดเดียวนะคะบนเม็ดเดียวมั่นใจมากๆดึกใส่โหลดวสันค่ะคุณผู้ชมแถมยังมั่นใจหากับหกบ่มาดึกลงสางโหลดวสันค่ะ เพิ่น มั่นใจขนาดนี้เดี๋ยวจะไปฟังเสียงจากคุณพ่อพร้อมๆกันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะต้องขอฝากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะน้ำมันสิบสองออยพลัสนะคะบำรุงร่างกายและบำรุงสายตาค่ะต้อหินต้อลมต้อกระจกนะคะ บำรุงร่างกายทั่วไปก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเนาะสามารถทานได้นะคะทานดีค่ะแล้วก็มีเซรั่มและกันแดดนะคะสำหรับบำรุง เซรั่มนี่กระชับรูขุมขนนะคะลบรอยจุดด่างดำรอยดำรอยแดงจากสิวค่ะส่วนกันแดดนี่กะปกปิดริ้วรอยนะคะเข้าท่ากันแดดเราเกลี่ยเนียนค่ะกันน้ำด้วยนะคะใช้ดีจริงๆนะคะผู้ใดสนใจก็ทักแชทแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงจากคุณพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะว่าจะได้ตัวใดมาฝากเด้อค่ะ ฮัลโหลจ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ครับน้องเบลพารวยครับผม
จ้า พ่อก็เสียงชัดเจ๋วดีแท้ครับพ่อ
อยู่บ้านกำลังสิไปหนองน้ำอยู่นี่
อ้าวพอดีท่านเวลาพอดีจ้า
แม่นครับผม
มือ
ครับ
มือขึ้นยากค่ะค่ะพ่อบานนี้เทั้งเดียวก็บ่สบายน้ำต้องขออภัยด้วยค่ะพ่อโทรมาเมื่อคืน
ก็เป็นหยังครับเอ่อเอ่อน้องเบลสะดวกย่ำไรก็มาว่ากันครับผม
แล้วก็มื้อนี้ก็กว่าจะได้โทรเพราะว่าไปวัดพึ่งกลับก็พ่อวันพระมื้อนี้
แมนครับแมนครับ
จ้า
ทุกหมู่บ้านก็ไปวัดครับ
จ้า พ่อ พ่อติดต่อมามื้อนี้โค้งสุดท้ายบ่คะพ่อ
แมนครับกล้องสุดท้ายน้องเบล
โค้งสุด
ชุดเดียวโคโลล้นเฮาอ่ะงวดเนี่ย
โอ้ <laughs> เอาครั้งก่อนพ่อหายชุดเต็มมาแล้วเป็นบ่ค่ะ
แมนครับ ชุดเต็มเลย
มื้อนี้จะมาฟันโคโลเม็ดเดียวเลยติค่ะ
ครับข้างบนโคโลเม็ดเดียวครับผม
อืมเอาวานี้คุณผู้ชมฟังอยู่คุณพ่อนี่คุณกับ อาจารย์เกษตรวิสัยนี่แชมป์สิบหน่วยบนนะคะแต่ว่างวดก่อนเขาล่างนะพ่อเนาะ
แมนครับแมนงวดก้อนข้างบนรถบ่รถทั้งสองครับผม
โอ้ขออภัยเด้อค่ะ อ่าเราพร้อมแล้วนะคะสำหรับตัวเลขของคุณพ่ออาจารย์เกษตรวิสัยฟันบนเม็ดเดียว
ครับเอ่อก่อนอื่นน้องเบลกัน เลขข้างบนนี่เนาะพ่อหนึ่งว่างหนึ่งหาหกนั่นบ่ล่ะ บัดนี้พ่อที่ให้ตัดหากับหกทิมครับ
ตัดหากระพกทิมเลยบอกค่ะพ่อ
แม่นครับเอาทีมลงสั่งคือเก่าล่ะครับผม
<laughs> ทิมลงสางโยนลงน้ำเมื่อเก่าเป็นบ่พ่อหากระพกบ่มา
ครับแม่นครับข้างบนนะครับโดยเฉพาะข้างบนเด้อ
จ้า
ข้างบนอันนี้ออกเกษตรวิสัยครับ เอ่อคือหากับหกคือดับบนครับผมสิบหน่วยครับ
อืม โอเคเข้าใจจ้า
พ่อมีมวยแท่นที่ขึ้นมาแท่นเอ่อโค้งสุดท้ายนี่ครับผม เอาเอาแปดมาแท่นเด้อมาแท่นหากับหกครับ
แปดมาบนแทนกับห้ากับหก
ครับ ครับคือเด่นบนครับผมสิบหกกันยายนหกห้าครับหนึ่ง หนึ่งกับแปดครับ
เด่นบนหนึ่งกับแปด
ครับผมวิ่งตัวเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งครับผม
ฟันบนหนึ่ง
ครับผมชุดเดียวสองแปดหนึ่งครับ
ชุดเดียวสองแปดหนึ่ง
ครับสองตัวกับแปดหนึ่งอ่ะน้องเบลครับผม
ตัดสองตัวก็คือแปดหนึ่ง
ครับผมเท่านี้แหละครับข้างบน ต่อไปข้างล่างครับผม
ต่อไปชุดฟันล่างนะคะโอ้เสียงแหมตัวอยากหัวเสียงเจ้าของพ่อ
ครับผม บ่สบาย <laughs> แม่นบ่ครับ
จ้าจ้า
ครับผมเอ่อสองกับเก้าครับ
ล่างเด่นล่างสองกับเก้า
ครับวิ่งตัวเดียวคือเก้าครับผม
วิ่งล่างเก้าตัวเดียวนะคะ
ครับให้สองชุดข้างล่างครับเก้าสองเก้าสามครับ
เก้าสองกับเก้าสาม
ครับผมตัวนี้ละข้างล่างน้องเบล
อ๋อข้างล่างนี่กับคือเก่าอยู่แต่ว่ามาเน้นให้เนาะพ่อเนาะ
ครับเน้นให้ครับผม
แต่ว่าบนนี่ค่อนข้างจะเปลี่ยนเลย
ครับเอ่อเหรียญหนึ่งตัวเดียวเป็นพระเอกครับผม
จ้า คัดกรองแล้วว่าหนึ่งนี่เด่นสุดๆได้วิ่งหนึ่งตัวเดียวแต่ว่าถ้าเด่นกับหนึ่งกับแปดถ้ามากับมานำกันเลยแมันบ่พ่อ
แม่นครับ มาน้ำกันครับมันคนละสูตรหนึ่งกับแปดนี่คือคือมาน้ำกันเลยครับ
อืม
แต่พ่อถึงว่างสองแปดหนึ่งชุดเดียวครับ
ค่ะ หากระพกนี่บ่มาเลยบนนี่ห้ามไปซื้อบ่พ่อหรือว่าแบบใด
ครับครับแม่นครับจิมลงน้ำคือเก่าละคืองวดที่แล้วละ
โอ้ งวดที่แล้วนี่ทิมลงน้ำโยนลงสางนี่ทั้งเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อ
แม่นครับ
บ่มาให้เห็น
หาครับผมนี่คือรับประกันบนครับบ่มาเห็นหน้าครับผม
อืม เอาผู้ใดกับพิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมฟังแล้วเนาะแต่ว่าคุณพ่อนี่เพิ่นกับแม่นมากๆคือกันล่ะในส่วนของ เลขบนเลขล่างนี่ถูกทุกงวดก็ว่าได้เนาะพ่อเนาะสำหรับเลขเด่นเนาะ
ครับผม งวดนี้ว่างเอ่อมัดเด็ดเลยครับข้างบนเด้อคือบอก เอฟ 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 ซี น้องเบลนะว่าสองแปดหนึ่งกับแปดหนึ่งนี่แหละ
ค่ะ หมัดเด็ดโค้งสุดท้ายฟันยับยับเนาะพ่อเนาะ
แมนครับผม
ฟันเม็ดเดียวนะคะบนสองแปดหนึ่งเม็ดเดียวสองตัวบนก็คือแปดหนึ่งกะเล่นไปกลับแล้วแต่เนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
ไปกลับด้วยนะคะกันทุนไว้น้ำแน่เพื่อมันออกตัวกลับเด้อค่ะคุณผู้ชมบางบางบางท่านเพิ่นบ่เล่นกลับแม่พ่อบอกว่า แปดหนึ่งกับแปดหนึ่งอีหลี
ครับผม ต้นเต็งไว้ก็ดีครับบางที่บางที่มันพลิกล็อกออกหนึ่งแปดสองก็ได้ครับ
จ้า อืมเอากลับหมุนประตูเพื่อมันได้สามตัวตรงๆเนาะค่ะคุณผู้ชมลองเบิง น่าจะบ่ดังเนาะพ่อเนาะคิดว่าน่าบ่ตรงงวดนี้เลขตัวใดดังพ่อน้องเบลบ่รู้เลยบ่ได้มีเวลาเบิงพ่อพ่อจะได้เบิงบ่ค่ะงวดนี้
พ่อกับพ่อโหคือกันครับบ่ใครได้ติดตามบันไดครับผม
หรือว่าหกหนึ่งบ่หกหนึ่งบ่พอมาแรงหกหนึ่งเจ็ด
ติดประมาณนี่แหละครับ
เอ้ยหกหนึ่งแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกจังซี่บ่น้องเบลได้ยินมา
ครับครับประมาณนี่แหละครับผม
อืมอ่ะ ก็ได้แล้วเด้อค่ะคุณผู้ชมสำหรับตัวเลขของอาจารย์เกษตรวิสัยโค้งสุดท้ายมือนี้วันที่สิบเนาะ
ครับ
ถ้าคุณพ่อบ่ฝันได้ช็อตเด็ดเนาะก็คงจะเป็นที่เด็ดแล้วอันนี้
ฝันอยู่ฝันฝันน้อยหนึ่งน้องเบลฝันว่า
เอ้า ฝันว่าจังไดพ่อ
เห็นแม่ยิ่งอุ้มลูกแม่อุ้มอุ้มอุ้มเอาไว้อิหยังก็เอาไว้ตั้งกลางคางอุ้มลูกแม่ยิ่งใส่ชุดแดงได้ลูกก็ชุดแดงคือกัน
เอ้า
จังมันที่เป็นจังใดแต่ว่าพ่อวันหนึ่งนี่แน่นอนอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่กับข้างบน
ฝันเห็นผู้หญิงแต่ว่าบ่รู้จักแม่นบ่พ่อผู้หญิงคนนั้นก็ได้
โมโหครับผมยืนอยู่ทั้งเฮี้ยนครับทั้งเฮี้ยนทั้งไอ้แต่ว่าใส่ชุดแดงครับเสื้อผ้าชุดแดงทั้งแม่ทั้งลูก
อืมอุ้มรับคาบใส่เอวจังซี่แม่นบ่พ่อ
แมนแมนครับแมนแล้วก็เลี้ยวหน้ามาทั้งพ่อ
จ้า ฝันแต่หลายมื้อไปพ่อ
พ่อฝันกัน ฝันตะวันพากรพุ่นละ
เขียวเลี้ยวเบิ่งคุณพ่อซื่อแต่ว่าบ่ได้เว้าบ่ได้หยังเลยแม่นบ่ค่ะ
แมนครับ
อืมคือบอกกันเลยว่าน่าจะมีหนึ่งเนาะมีเด็กน้อยเนาะพ่อเนาะ
มันมันมันเอาแน่นอนไม่ได้ดอกเลขฝันน้องเดียวแต่ว่าพ่อมั่นใจขึ้นหนึ่งเห็นละ
จ้า พิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมสำหรับตัวเลขของอาจารย์เกษตรวิสัยสรุปก็คือ บนนะคะบนให้เด่นหนึ่งกับแปด วิ่งบนหนึ่ง สามตัวบนเม็ดเดียวสองแปดหนึ่งนะคะแล้วก็ บนเม็ดเดียวคือแปดหนึ่งนะคะหากระพกนี่บ่มาแล้ว ดับแล้วเนาะพอบนเนาะ
ครับผม ครับครับกิมลงน้ำครับ
ส่วนล่างนะคะเด่นล่างมีสองกับเก้าวิ่งล่างฟันไปที่เก้านะคะจับคู่มีเก้าสองเก้าสามแค่นี้เนาะจะพอคงสุดท้ายเนาะ
แมนครับผม
จ้า อยู่ตอนนี้นะจ้า
ครับกับฝากถึง เอฟ ซี น้องเบลพารวย แม่รัชนีชาแนลกะพอเฮียพารวยเด้อ ผมเกษตรวิสัยกำมันใจครับข้างบนวันนี้ครับขึ้นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหนึ่งต้องไม่เห็นครับข้างบนครับผม
ค่ะ
แล้วก็เลข หนึ่งกับแปดนี่ผมเกษตรวิสัยคิดว่าสิมาน้ำกันครับผมถึงว่างแปดหนึ่งชุดเดียว
อืม ค่ะ
แต่การล่องๆคิดบ้างครับ แล้วแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นถี มักตัวใดก็ล่องเบิ่งครับกันว่ามักกะพานไปครับผมแต่ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนั่นแหละครับ
จ้า สาธุค่ะพ่อ
ครับผม
จ้า ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมวันดีครับ
จ้า